ทาวน์เฮาส์ของเนฟทีสถึงแล้ว ไปละโชคดีนะ ถึงบ้านสักที เมื่อกี้ฉันเพิ่งถูกลบรายชื่อจากตระกูลดยุคไป อีกไม่นานแล้วก็คงไปถึงหูพ่อแม่ของมิเชลอย่างดยุคและดัชเชสแห่งเนฟทีสคุณหนูมาอยู่ที่นี่ได้ยังไง คุณหนูจะไปไหนคะ เพราะฉะนั้นฉันต้องรีบหอบของฟุ่มเฟือยก่อนจะถูกไล่ออกไปตัวเปล่า แค่ขายอัญมณีไม่กี่ชิ้นก็อยู่ไปได้สักระยะหนึ่งอย่างไม่มีปัญหาอะไรแล้ว โอ้ย เก็บทองที่ขายเป็นเงินได้ราคาดีเอาไว้บ้างสิ ทำไมฉันถึงได้สะสมแค่อัญมณีอย่างเดียวกันนะ แต่เท่านี้ก็น่าจะได้ ใครกัน ไม่ทันไรดยุคและดัชเชสก็กลับมาบ้านแล้วเหรอ ยังเอาไปไม่หมดเลยนะ คุณหนู นี่มันเรื่องอะไรกันแน่คะ เอเลนอร์แลบแม่นมของมิเชลคนคนนี้คือแม่นมของมิเชลนี่นะคนคนนี้ที่รีบวิ่งมาทันทีที่ได้ยินเรื่องของฉัน เธอคือตัวละครที่เลี้ยงดูและฟูมฟักมิเชลมาตั้งแต่เด็ก พอก่อเรื่องก็จะได้ฟาดหลังและเลี้ยงดูมิเชลเหมือนลูกแท้ๆสำหรับมิเชลแล้วเธอจะไม่ต่างอะไรจากแม่แท้ๆเลย โธ่คุณหนูคราบเลือดที่หลังนี่มันอะไรกันคะ มาถึงก็เป็นห่วงฉันก่อนเลยอะเพราะเธอเป็นคนพิเศษสำหรับมิเชลจะเป็นตัวละครที่ฉันชอบไม่แพ้ตัวเอกคนอื่นๆ แต่พอได้เจอกับตัวเองอย่างนี้ แม่นม ก็ยิ่งยินดีและเศร้าโศกยิ่งขึ้นนี่นะ แม่นมฉันเจ็บคุณหนูคะ มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่คะ แล้วสัมภาระพวกนี้คืออะไร ฉันได้ยินว่าไปก่อเรื่องใหญ่มาไม่ได้ถูกลงโทษให้กักบริเวณใช่ไหมคะ แม่นม แม่นมจะเข้าข้างฉันใช่ไหม แน่อยู่แล้วสิคะไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นฉันก็จะอันที่จริงฉันเข้าตะครุบองค์ชายจนเกือบถูกประหาร รวมถึงตัดขาดกับตระกูลดยุคและหลุดพ้นจากสถานะชนชั้นสูง ต่อไปต้องใช้ชีวิตเป็นคนไร้สัญชาติไม่มีสถานะ แม่นมจะตีหลังตอนนี้ฉันตายแน่ ไหนแม่นมบอกว่าจะเข้าข้างฉันไง คุณหนูแล้วต่อไปจะทำยังไงล่ะคะ แค่ทำงานพิเศษที่คนไร้สัญชาติทำได้ก็อยู่ได้แล้ว คนเราไม่หมดหนทางหรอกน่าไม่สิ คุณหนูไม่เคยลำบากเลย แล้วพูดอย่างนั้นออกมาง่ายๆได้ยังไงคะ พูดออกมาง่ายๆได้อยู่แล้ว เพราะฉันมีประสบการณ์ว่าคนเราไม่หมดหนทางไงล่ะ แม้ว่ามิเชลจะเติบโตมาอย่างดีในตระกูลดยุคแต่ฉันต่างออกไป หลังจากเสียพ่อแม่ไปตอนเด็กฉันก็ถูกฝากไว้กับป้า แต่หลังจากที่ป้าหอบสมบัติทั้งหมดของพ่อแม่หนีไป ฉันก็ทำงานพิเศษมาแล้วทุกอย่างเพื่อหาเลี้ยงตัวเอง ล้างจาน เด็กเสิร์ฟ แบบนั้นไม่เรียกว่างานพิเศษหรอก ต้องฝึกสิงโตในสวนสัตว์ถึงจะรู้ว่า โอ้วันนี้ได้ทำงานแล้วแบบนี้ไม่ใช่หรือไง <laughs> เจ้าผีเสื้อน้อยมันเชื่อฟังฉันจริงๆเลย ตอนเงินหมดฉันก็ยังหาทางรอดได้ หัวจักจั่นก็รสชาติพอกินได้มากกว่าที่คิดแฮะ รสชาติเหมือนกุ้งเลย เทียบกับตอนนั้นแล้วสถานการณ์ในตอนนี้ไม่มีอะไรด้วยซ้ำ อีกอย่างอีก3 ปีมิเชลก็จะบรรลุนิติภาวะแล้วก็จะทำอะไรได้บ้างแหละ เพราะฉะนั้นฉันก็จะพกอะไรติดตัวไว้แล้วหนีไปก่อนน่ะ รอสักครู่นะคะคุณหนูฉันจะไปเอาของค่ะ จะไปเอาอะไรกันนะ หรือว่าจะเอาเงินมาให้ ถึงได้เงินเดือนก็คงเหมือนกับเงินทอนหรือเพชรพลอยเก็บไว้งั้นเหรอ ถ้าคุณหนูไปฉันจะไปด้วยค่ะ ไปเอาสัมภาระของตัวเองมาเนี่ยนะ เดี๋ยวก่อนนะแม่นม ใจเย็นก่อน ฉันจะทำทุกวิถีทางเพื่อหาเลี้ยงคุณหนูเองไปด้วยกันนะคะ ถ้าฉันกลับไปที่บ้านเกิดบ้านที่พี่สาวเคยอยู่ก็ยังว่างอยู่ค่ะ เพราะคุณหนูยังอ่อนต่อโลกมากนักเลยคิดว่าจะทำได้ด้วยตัวเองไง ไม่สิ คนที่ยังอ่อนต่อโลกคือแม่นมนั่นแหละ ถ้ารู้ว่าเงินบำนาญที่จะได้รับเป็นค่าตอบแทนในการเลี้ยงดูบุตรสาวดยุคได้เงินเท่าไหร่ คงไม่กล้าพูดอย่างนั้นออกมาแน่นอน ไม่จำเป็นต้องทำอย่างนั้นจริงๆนะ ฉันอยู่คนเดียวได้จริงๆอะใจเย็นๆฉันอยู่ไม่ได้ค่ะ ฉันอยู่ไม่ได้ ถ้าไม่มีคุณหนูฉันก็ตาย ถ้าคุณหนูตายฉันก็ตายด้วยค่ะ ฉันจะอยู่ในสถานที่ที่ไม่มีคุณหนูไปทำไมล่ะคะโอ๊ย รีบไปเถอะค่ะ แม่นมทำไมล่ะคะ ไม่ว่าจะพูดอะไรฉันก็จะตามไปค่ะ แม่นมเดี๋ยวก่อน ไหนๆก็จะไปแล้วแอบขโมยมรดกตกทอดในคลังสมบัติไปด้วยดีกว่า แล้วก็เอาเครื่องทองไปให้หมด โอ้ยรอดจากความตายมาได้ทั้งทีก็คิดว่าจะแก้นิสัยแย่ๆได้แล้ว แต่ยังเป็นคุณหนูของฉันตัวจริงสินะคะ โล่งอกไปที <laughs> คุกคามองค์ชายของจักรวรรดิก็ทำมาแล้ว แค่ขโมยสมบัติเอง เหนือสิ่งอื่นใดฉัน มีกุญแจคลังสมบัติที่ใช้ได้เพียงทายาทที่ถูกต้องของเนฟทีสเท่านั้นอยู่ด้วย นี่แหละวายร้ายตัวจริง เมื่อกี้ที่เพิ่งถูกปลดไปก็ถือว่าหายกันนะ ไปที่คลังสมบัติกันเถอะ รีบไปเอากันเถอะค่ะเร็วเข้า โอเค เจอแล้วมรดก เพียงแค่มีสิ่งนี้ก็จะเปิดเกตได้ เจอแล้วก็รีบออกมาค่ะ แท็กซี่ ไม่สิรถม้า โอ้ยหลังฉัน รถม้าบ้าอะไรทำไมสั่นอย่างนี้เนี่ย เจ็บหลังกว่าเดิมอีก คุณหนู รับไปสิคะ นี่มันอะไรหรอ นี่มันชิปร่างกายของลูกฉันค่ะ หากใช้ชิปนี้ก็จะกลับไปใช้ชีวิตในฐานะพลเมืองของจักรวรรดิได้อีกครั้ง อาจจะเป็นคำพูดที่ไม่เจียมตัว แต่ฉันเลี้ยงดูคุณหนูเหมือนเป็นลูกตัวเองค่ะ แม้ว่าลูกของฉันจะไม่ได้ใช้สิ่งนั้น แต่ฉันหวังว่าคุณหนูจะได้ใช้มันนะคะ แม่นม ณ จักรวรรดิโคเวลแห่งนี้ เมื่อลงทะเบียนเป็นพลเมืองหลังจากเกิดออกมาแล้ว ก็จะถูกฝังชิปร่างกายที่ทำจากศิลาเวทเพื่อยืนยันสถานะ และชิปนี้ก็คงเป็นชิปที่จะเอาไว้ใช้กับลูกของแม่นม ที่จากโลกนี้ก่อนวัยอันควรสินะ เธอคงไม่สามารถจัดการได้ด้วยตัวเองและเก็บไว้จนถึงตอนนี้ แล้วเอาของมีค่าชิ้นนั้นมาให้ฉัน ขอบใจนะแม่นม ฉันจะใช้อย่างรู้ค่าเลย แม่นม ถ้าอย่างนั้นฉันก็จะกลายเป็นลูกสาวตามทะเบียนบ้านแล้ว ฉันขอเรียกว่าแม่นะ คะ คนต่ำต้อยอย่างฉันไม่บังอาจ ถ้างั้นฉันไม่รับ เอาทิ้งนะ เอาทิ้งไปเลยนะ โห อารมณ์ร้อนจริงๆเลย ตามใจเถอะค่ะ ส่วนฉันก็จะเรียกว่าคุณหนูต่อไป เย้ ฉันมีแม่แล้ว ถ้างั้นคุณหนูเอาสิ่งนั้นคืนมาหน่อยสิคะ ได้สิแม่ <laughs> แต่ถ้าจะฝังสิ่งเนี้ยก็ต้องเข้าไปในตัวเมืองเพื่อหาคนทำให้หรือเปล่านะ ต้องใช้เงินเท่าไหร่เนี่ย ถ้าจะทำก็บอกกันก่อนสิ <laughs> ของแบบนี้ต้องทำโดยไม่บอกถึงจะไม่เจ็บค่ะ ไม่เห็นแล้วว่าฉันเจ็บจนกรี๊ดออกมาเลยนะ